ไม่จะถามอะไรป่ะ จะถามอ่ะ
ประชุมกับ ต้องรอค่ะ
ไม่ต้อง
ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการกำชับอะไรต่อที่ประชุมคอนเฟอเรนซ์บ้างไหมคะ
ครับท่านก็ เรียกประชุม นะครับกับทางจังหวัดสมุทรสาคร ผมคิดว่าวัตถุประสงค์หลักของท่านนายกก็คือ ให้กำลังใจแก่ผู้ที่ทำงานนะครับซึ่งมีทั้ง ข้าราชการทุกฝ่าย นะครับแล้วก็ได้รับฟัง บรรยายสรุปจาก ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเพราะตอนนี้ท่านผู้ว่ายัง ไม่หายนะครับ ก็ทุกอย่างก็เป็นไปด้วย ความพร้อมแล้วก็ สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามมีการจัดตั้ง Factory Quarantine เพราะว่าส่วนใหญ่ที่สมุทรสาครเนี่ย ก็จะมีแรงงานจำนวนมากที่อยู่ในโรงงาน เมื่อกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเข้าไปดำเนินการ ตรวจเชิงรุกหรือที่เขาเรียก Active Case Finding ปุ๊บเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเจอการติดเชื้อเป็นจำนวนมาก จะเอามาที่โรงพยาบาลก็คง มีปัญหาอื่นๆตามมาเยอะเราก็ใช้วิธีการขอความร่วมมือจากเจ้าของโรงงานในการจัดตั้งเป็น Factory Quarantine เลยนะครับคนเหล่านี้เราก็ รักษาตามอาการนะครับ คนไข้ที่มีอาการเราก็จะคัดแยกออกมารักษาในโรงพยาบาลให้ยา ส่วนผู้ที่ไม่แสดงอาการก็ให้เขาอยู่ด้วยกันในนั้นนะครับ ก็ดูอาการเขาพอครบ14วันเราก็ปล่อยตัวเพราะถือว่าเขาไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้วแล้วก็มีภูมิคุ้มกันระดับหนึ่งแล้วครับ
ตอนนี้ตรวจเชิงรุกของสมุทรสาครก็ยังมีจำนวนที่สูงขึ้นมันเป็นแนวโน้มที่ดีหรือว่ายังไง
แนวโน้มที่ดีหมายความว่า ประสิทธิภาพในการ ตรวจเนี่ยไปถึงนะครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าในเรื่องของการควบคุมโรค เราต้องรู้ ต้นตอของโรคให้ได้ถ้าเรายังเจอในสมุทรสาครเนี่ยก็ยังถือว่ายังอยู่ใน การควบคุมที่ดีเพราะเราซีลจังหวัดสมุทรสาครแล้วว่ากันง่ายๆนะเพราะฉะนั้น ยิ่งเราตรวจเจอเนี่ยเราก็จะยิ่งทำให้เขา หยุดการเดินทางหยุดการสัญจรไปมาก็จะทำให้โอกาสที่จะแพร่เชื้อออกไปยัง คนอื่นๆในเขตอื่นๆพื้นที่อื่นๆก็น้อยลงไปด้วยนะครับ
ท่านคะความกังวลเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนที่หลายฝ่ายบอกเชื่อว่าอาจกลัวจะไม่ปลอด ภัยไม่ว่าจะเป็นของทาง ตัวอย่างอย่างที่นอร์เวย์หรือว่าวัคซีนทางจีนที่ก็ยังมี
คือทุกวันนี้เนี่ยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเรายังได้มาจาก นะอย่างพวกน้องๆสื่อนี่ก็ได้มาจาก สื่อต่างชาตินะครับมันยังไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการ จาก องค์การ ของรัฐใดๆว่าการใช้วัคซีนแล้วมีปัญหาเช่นนี้เนี่ย มันจะทำให้เกิดอันตรายหรือไม่หรือควรที่จะต้องยกเลิกการใช้หรือไม่เนี่ยมันยังไม่มีตรงนี้มานะครับในส่วนของ ประเทศไทยเราเองนั้นการ จะจัดวัคซีนไปให้ พี่น้องประชาชนเนี่ย ก็ยืนยันว่ารัฐบาลจะดูแลพี่น้องประชาชน นะครับทุกคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็วัคซีนที่จะ ไปยังพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะต้องเป็นวัคซีนที่ ได้รับการยืนยันว่าปลอดภัยคำว่าปลอดภัยคือปลอดภัยในภาพรวมนะครับถ้าเราฉีดคนเป็น ล้านล้านคนอาจจะมีการแพ้บ้างอะไรบ้างมันก็เป็นเรื่องทางการแพทย์ปกติซึ่งตรงนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้จัดตั้ง นะครับคณะอนุกรรมการที่มาบริหารจัดการเรื่องวัคซีนนะครับในการจัดทำนโยบายว่าคนไหนเป็นกลุ่มเสี่ยงคนไหนเป็นกลุ่มที่ควรได้ก่อนคนไหนเป็นกลุ่มที่ควรเฝ้าระวังหลายๆอย่างตรงนี้ซึ่งทาง ผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขด้วยท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมควบคุมโรคด้วยนะครับท่านนายแพทย์โสภณเมฆธนเนี่ยท่านก็ เริ่มปฏิบัติงานแล้วตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาตรงนี้เดี๋ยว มีข้อมูลอะไรต่างๆก็จะให้ท่านออกมาแถลงเองดีกว่าเพราะเป็นเรื่องของวิชาการ นะครับในส่วนภาครัฐในส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราสนับสนุน ในเชิงบริหารนะถ้าพวกเขา ทางคณะกรรมการทุกท่านเรามา นำเสนอมาตรการต่างๆมาเนี่ยเราพร้อมที่จะสนับสนุนอยู่แล้วโดยนึกถึง ความปลอดภัยของประชาชนจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่แล้วไม่มีอะไรสำคัญกว่านี้ครับ
ครับถ้าในเมื่อการทดลองของแต่ละประเทศมันแตกต่างกันไป แต่ว่าประเทศไทยเองจะต้องมีกลุ่มตัวอย่างที่จะทดลองเป็นกลุ่มแรกเองด้วยไหมครับ
เวลาเราขึ้นทะเบียนยาขึ้นทะเบียนวัคซีนหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราต้องใช้ ผลการทดลองของประเทศของผู้ผลิตด้วยของผู้ผลิตยาผู้ผลิตวัคซีนเหล่านั้นมาเป็นองค์ประกอบเราอย่าไปทำอะไรให้มันแปลกแยกหรือแตกต่างออกไปจากสิ่งอื่นเดี๋ยวมันก็จะมีประเด็นอื่นเข้ามา มันต้องทำควบคู่กันไปนะเวลาก็สำคัญ ถ้าจะไปบอกว่าต้องให้ปลอดภัย 100% ไม่มีการแพ้ไม่มีการ อาการข้างเคียงเลยเนี่ยผมกลัวว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้วัคซีนกัน นะครับเราก็ต้องยึดถือหลักมาตรฐานหลักที่ สถาบันทางการแพทย์เขา ยอมรับนะครับองค์การอนามัยโลกยอมรับ แล้วก็เรามีทั้งคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติมีคณะกรรมการโรคติดต่อและยังมีแพทยสภาเนี่ยเราก็จะต้องระดมกำลังกันที่จะหา ทางออกที่ดีที่สุดให้กับประชาชนอยู่แล้ว แล้วเรื่องวัคซีนนี่ก็ไม่ต้องกังวลครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเรามีสำนักงานอาหารและยาหรืออย.นะครับร่วมกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยจะต้องทำการ ตรวจสอบเอกสารนะครับตรวจสอบข้อมูลต่างๆแต่ละยี่ห้อส่งเข้ามานี่เป็นหมื่นๆหน้านะไม่ใช่ส่งมา 4-5 แผ่น นะครับกว่าจะตรวจสอบได้กว่าจะอนุมัติได้เนี่ยต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้การพิสูจน์เยอะแยะไปหมดเขามีมาตรฐานการพิสูจน์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดตอนนี้เนี่ย ยังไม่เรื่องของวัคซีนป้องกัน เชื้อโควิดเนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้อใดก็ตามเนี่ย การอนุมัติให้ใช้เขาอนุมัติอยู่บนมาตรฐานของการใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ยังไม่ได้ใช้ใน รูปแบบของเชิงพาณิชย์เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามาถามบอกว่าวัคซีนเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวโรงพยาบาลเอกชนจะสั่งเข้ามาเลยได้ไหมตอนนี้เนี่ยยังทำไม่ได้เพราะว่าการใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย นะครับโดยนัยยะแล้วนะครับ ก็ต้องให้รัฐบาลเป็นผู้กำหนด นโยบายเหล่านี้ออกมานะครับยังไม่ถึงขั้นไปใช้ในเชิงพาณิชย์เพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างก็ยังอยู่ที่การควบคุมของรัฐบาลอยู่ครับผม
คุยกับนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีจะ ทดสอบการ ฉีดเหมือนท่าน
อย่าตรงนั้นไม่ประเด็นนั้นไม่สำคัญหรอกหน่อย ประเด็นนั้นไม่สำคัญเอาเรื่องของความปลอดภัยเป็นที่ตั้งนะครับเอาเรื่องของเวลาที่เราจะได้วัคซีนมาเป็นที่ตั้ง แล้วก็เรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยถึงแม้เราจะฉีดให้กับนโยบายคือฉีดให้กับประชาชนทั่วไป แต่เราไปบังคับเขาไม่ได้นะเขาก็ต้อง ถ้าอยาก คล้ายๆว่าต้องเป็นเจตนาของแต่ละบุคคลด้วยไปบังคับเขาไม่ได้นะครับใครใคร่จะฉีดเราก็ต้องให้ข้อมูลที่ เป็นประโยชน์ที่สุดให้เขาได้พิจารณาตัดสินใจนะครับแต่วัคซีนของประเทศไทยในส่วนใหญ่เนี่ยทุกท่านก็คงทราบว่าก็เป็นวัคซีนที่เราได้สั่งซื้อไปแล้วเป็นวัคซีนที่ผลิตอยู่ในประเทศนี้เองเพราะฉะนั้นการ ความคล่องตัวในการบริหารจัดการในการจัดหามาให้บริการแก่ประชาชนเนี่ยมันมีอยู่แล้วล็อตแรก26ล้านโดสเนี่ยกว่าจะฉีดหมดก็ใช้เวลาระยะหนึ่งเราก็ใช้เวลาเนี่ยในการที่จะจัดคิวจัดลำดับความสำคัญนะครับจัดแม้กระทั่งตัวกระทรวงสาธารณสุขเองอย่างกรมควบคุมโรคหรือผู้ที่จะฉีดเองเนี่ยนะครับ ก็จะต้องจัดระบบเหมือนกันเพราะว่านี่เป็นวัคซีนใหม่เป็นวัคซีนที่ ยังพูดง่ายๆเป็นวัคซีนที่ฉีดครั้งแรก ในโลกนี้เหมือนกันสำหรับโรคนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการจัดการ สถาน เฝ้าระวังสถาน อะไรสังเกตการ คนที่รับการฉีดวัคซีนมาไม่ใช่เหมือนมาฉีดวัคซีนทั่วไปฉีดปุ๊บก็ไปไหนได้เลยก็ต้องมีการสังเกตการโรคอีก เท่าที่ทราบมาคุณหมอท่านอธิบดีท่านบอกว่าขอครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะไม่เร็วอ่ะมันก็จะค่อยๆฉีดไปทีละนิดทีละนิดแต่ว่าการเมื่อคนได้รับวัคซีนไปแล้ว เขาก็ไม่ ใช้เวลาระยะหนึ่งเขาก็ไม่สามารถแพร่โรคไปได้เพราะมันก็จะ บริหารจัดการสถานการณ์ได้นะครับก็คาดหวังว่า วัคซีนที่จะมาให้บริการ กับพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากเนี่ยที่เราสั่งซื้อไป ที่ผลิตในประเทศไทยด้วยก็คงประมาณเดือนมิถุนายนนะครับก็คงจะออกมาเริ่ม ให้บริการได้
นายกรัฐมนตรีได้เป็นห่วงเรื่องแอปหมอชนะบ้างไหมครับ
ท่านก็ พูดถึงนะครับแต่ว่าก็ ทุกอย่างมันก็ ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้มีปัญหาตรงนี้นะครับการที่ใครจะโหลดแอปหมอชนะหรือแอปหมอ อะไรไทยชนะหรือ ในกระทรวงสาธารณสุขเองก็มีหมอพร้อมอย่างเงี้ย ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็อย่าไปกังวลว่าเราจะเอาข้อมูลของท่านเหล่านั้นไปใช้ ในทางเสียหายหาย การที่ท่านโหลดข้อมูลสุขภาพของท่านในแอปเหล่านี้ก็จะทำให้ กระทรวงสาธารณสุขสามารถมีข้อมูลในการติดตามหากท่านมีปัญหาหรือว่าในอนาคตเนี่ยเราสปสช.ได้ใช้เวลาแทบตายในการหาข้อมูลเหล่านี้มารวม ศูนย์ให้ได้เพราะอะไรเพราะถ้ารวมศูนย์ให้ได้เนี่ยบริการต่างๆก็จะดีขึ้นใช่ไหมการไปรักษาทุกที่การโอน สิทธิของแต่ละสถานพยาบาลโอนข้ามถิ่นโอนย้ายหน่วยอะไรพวกนี้มันก็จะง่ายขึ้นการใช้ telemedicine ก็จะดีขึ้นเพราะว่าเราก็สามารถโหลดข้อมูลดึงข้อมูลที่ท่านได้ ข้อมูลสุขภาพของท่านที่ท่านได้บันทึกไว้ ล่วงหน้ามาแล้วมันก็เป็นการลดโหลด ของผู้รักษาพยาบาลมันก็เป็นล้วนแต่เป็นประโยชน์นะครับ
รัฐมนตรีคะถามนิดนึงค่ะก็คือตอนนี้เท่าที่สธ.ประเมินพื้นที่หลายจังหวัดโดยเฉพาะ 28 จังหวัดที่มีการจัดโซนไว้เนี่ยค่ะคือแนวโน้มมันก็มีระดับลดลงละ มันจะมีข่าวดีไหมคะว่าจะคลายล็อกแล้วก็ให้กิจการ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วถ้าเกิด
ที่มันล็อกไว้อะค่ะ
ทุกอย่างเราเข้าสู่ ถ้าเราได้รับความร่วมมือ นะฮะจากพี่น้องประชาชนด้วยในการเฝ้าระวังตัวเองแล้วก็ ควบคุมการกระจายของการระบาดเนี่ยได้เนี่ยเราก็ต้องคลายล็อกกันที่มันเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ
แนวโน้มจะคลายเร็วๆนี้เลยหรือว่ายังไงคะ
ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด
เพราะว่าหลายกิจการเขาก็เริ่มหมดว่าผ่านระยะ
นะครับ
14 วันที่เขาจะต้องปิดแล้วก็เริ่มที่จะได้
ก็เข้าใจหมดก็ตรงนี้เนี่ยทางสบค คณะทำงานที่ มีท่านเลขาสมช.แล้วก็มีท่านปลัดกระทรวงท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคก็ประชุมกันอยู่ตลอดอยู่แล้วทุกอาทิตย์
จะลดจำนวนจังหวัด
เราไม่ได้มีความสุขเลยนะที่จะต้องมาประกาศ สิ่งเหล่านี้มีความทุกข์ แล้วก็มีความกังวลมีความห่วงใยนะครับแต่เราก็ต้องทำ ทุกอย่างให้ปลอดภัยอย่างกรณีอย่างสมุทรสาครอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเมื่อกี้ทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็บอกไอ้ตลาดกลางกุ้งเนี่ยเดี๋ยววันที่เท่าไหร่นะ27ก็จะเปิดเป็นปกติแต่ว่าก่อนระหว่างช่วงนี้ถึง27ก็เป็นช่วงที่จะต้อง จัดการกับผู้ติดเชื้อที่อยู่ในระหว่างกักกันตัวตามทฤษฎี14วันให้หมดแล้วก็มีการทำบิ๊กคลีนนิ่งแล้วก็มีการคัดกรองให้มั่นใจว่าไม่มี การติดเชื้อการระบาดในพื้นที่นั้นแล้วเราก็เปิดก็ค่อยๆเปิดทยอยเปิดไปเป็นจุดๆนะครับ จังหวัดอื่นก็เช่นกัน
เพราะว่าอย่างมีบางอาชีพเนี่ยค่ะที่เขาแบบเดือดร้อนอย่างหมอนวดอย่างร้านนวด
ก็อย่างที่บอกไง โรคนี้มันไปตามไหนอะ มันไปตาม การเคลื่อนที่ของคนมันออกมาจากละอองฝอยน้ำลายสารคัดหลั่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปเร่งเปิดตรงไหน แล้ว การใช้หน้ากากอนามัยมันใช้ไม่ได้ นะครับต้องมีการสัมผัสใกล้ชิดถึงแม้ว่ามีหน้ากากอนามัยแต่สัมผัสใกล้ชิดไอกันมันก็เล็ดลอดออกมาได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องมั่นใจว่าไม่ให้เกิดเหตุเหล่านี้ก่อน นะครับหรือว่าการ ระบาดของโรคเนี่ยมันลดน้อยลงมากแล้วเราก็ คงจะต้องมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆเหมือนคราวที่แล้วล่ะครับ คราวที่แล้วทุกครั้งที่มีการประชุมสบคก็มีการผ่อนคลายมาตรการเป็นลำดับลำดับเรื่อยมานะครับ
แต่รอบอย่างรอบนี้คือระดับ อาชีพไหนที่จะ
รายละเอียดเดี๋ยวต้องเอาสบคดีกว่า
แต่ว่านี้น่าจะมีความชัด
เนี่ย ฟังคุณหมอทวีสิน ที่เขาแถลงทุกวันในเรื่องของมาตรการเรื่องเชิงนโยบายนะครับว่าจะทำอย่างไร ฟังกระทรวงสาธารณสุขทุกบ่ายในเรื่องของ ข้อมูล ของการปฏิบัติตน หรือว่าข้อมูลของการแนะนำให้ ประชาชนได้ รับรู้รับทราบว่าควรจะทำอย่างไรถึงจะปลอดภัยเพราะถ้าฟังอยู่สองหน่วยงานนี้นะครับสบคตอนเช้าสาธารณสุขตอนบ่ายเนี่ย ผมเชื่อว่าเพียงพอที่จะ ทำให้สถานการณ์ทุกอย่าง กลับมาดีขึ้นแล้วก็จะได้เร่งผ่อนคลายมาตรการต่างๆไป รัฐบาลยืนยันครับว่าเมื่อทุกอย่างมีความปลอดภัยแล้วเราไม่โฮไว้แล้วครับเราไม่สังเกตการว่าจะขอลองดู2อาทิตย์3อาทิตย์ไม่มีแล้วครับถ้าเกิดทุกอย่างมันดีขึ้นควบคุมได้ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน อย่างเต็มที่เนี่ยเราก็พร้อมที่จะผ่อนคลายทันทีอยู่แล้วครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ